เอาละค่ะน้องๆค่ะตอนนี้นะคะพี่เอก็พาน้องๆตามเจ้าผลปาล์มผลนี้นะคะมาถึงโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มกันแล้วละค่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าน้ำมันปาล์มนั้นเขามีวิธีการผลิตอย่างไรตามพี่เอไปชมกันเลยค่ะมาเลย เอาละค่ะน้องๆตอนนี้นะคะพี่เกิดชัยก็พาเรามาอยู่กันที่โรงงานสกัดน้ำมันปาล์มกันแล้วละค่ะพี่เกิดชัยคะหลังจากที่เราได้ผลปาล์มน้ำมันมาแล้วเรามาเข้าที่โรงงานสกัดน้ำมันเนี่ยเราดำเนินการยังไงบ้างคะ
ครับ ขั้นตอนทั้งหมดมี4ขั้นตอนนะเริ่มด้วยนะฮะ
4ขั้นตอน ขั้นตอนแรก
เราเอาทลายปาล์มมาส่งที่ลานเทนะฮะ
นี่เลย น้องๆค่ะไปที่ลานเทกันก่อนนะคะตรงนั้นค่ะ
ครับ เราก็จะเอาทลายปาล์มทั้งหลายเนี่ยใส่ลงไปในรางลำเลียงนี้นะฮะ
ค่ะก็ขึ้นไปนี่เลย
รางลำเลียงนี้ก็จะส่งขึ้นมาลง
ค่ะ
หม้อนึ่ง
แล้วก็มาที่หม้อนึ่ง
ครับหม้อนึ่ง
ทำไมเราต้องนึ่งด้วยล่ะคะพี่เกิกชัย
นึ่งเพื่อที่จะให้ปฏิกิริยา ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในผลเนี่ยหยุดเขาก็จะสุกต่อไปเรื่อยๆหยุดฮะ
ค่ะ อ๋อเขาจะมีการสุกซึ่งเราจะหยุดตรงนั้นของเขาค่ะ
หยุดตรงนั้นเขาแล้วก็ให้ทลายเนี่ยนิ่มด้วยประมาณ50นาทีนะที่
50 นาที
130 องศาเซลเซียสนะฮะประมาณ
โอ้ 130 องศา
ความดันประมาณ2 บาร์ครึ่งถึง 3 บาร์เราก็จะส่ง
2 วัน นะคะ
ทลายที่อบแล้วเนี่ยต่อไปยัง
ไปเลย
ขึ้นไปยังส่วนบนนู้นนะส่วนบนนู้นก็จะเป็นส่วนที่แยกระหว่างผลกับทลายลำดับต่อไปก็จะมาแยกกันอีกทีหนึ่งระหว่างเนื้อ
ขึ้นไปเลย ค่ะ ค่ะ เนื้อ
เมล็ด
เมล็ด
และก็ไฟเบอร์
เนื้อกับเมล็ดแล้วก็ไฟเบอร์
ฮะเมล็ดกับไฟเบอร์ก็จะถูกส่งไปเก็บไว้อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่หีบที่นี่
ก็คือแสดงว่าน้ำมันที่ได้เนี่ยเราจะได้จากเนื้ออย่างเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วเมล็ดก็ทำน้ำมันได้เหมือนกันแต่เราจะไม่ได้ทำที่โรงงานนี้จะเป็นอีกกระบวนการหนึ่ง
ครับ ครับผม ครับ ครับ
โอเคค่ะ
จากนั้นเนื้อที่ได้เนี่ยก็จะไปเข้าก็เรียก
ค่ะ
screw press ก็คือ
ค่ะ
หีบเพื่อจะให้เกิด น้ำมัน
ก็คือบีบให้เกิดน้ำมันนั่นเองนะคะ
ฮะ บีบน้ำมันให้น้ำมันออกมา
ค่ะพี่เกิกชัยคะหลังจากที่เขาได้มีการหีบหรือว่าบีบเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ตอนนี้เป็นการทำความสะอาดน้ำมันที่ได้เนี่ยจะมีสิ่งเจือปนอยู่นะก็จะมีส่วนของถังดักนอกจากนั้นก็ยังจะมีน้ำมีอะไรอยู่นะมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่เพราะนั้นก็จะมีตะแกรงสั่น
ค่ะ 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 อันนี้
นะเพื่อที่จะ
ค่ะ
สลัดน้ำออกไปที่เหลือก็จะเป็นน้ำมัน
ค่ะ น้ำมันปาล์มดิบ
ปาล์มดิบครับเราก็จะส่งเข้าไปถังเก็บ
ค่ะ พี่เกศชัยคะนี่ก็คือถังแยกน้ำมันกับน้ำสลัดใช่ไหมคะและน้ำสลัดนี่ก็คือน้ำที่เป็นของเสีย
ครับ น้ำสกปรกฮะ
น้ำสกปรกนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้หลังจากนี้แล้วเราไปทำอะไรต่อคะ
ครับ หลังจากนั้นก็จะได้น้ำมันดิบซึ่งเราจะส่งไปเก็บไว้ที่ถังพัก
ซึ่งถังพักเราก็อยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ด้านหลังฮะ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่เกศชัยพาไปดูเลยค่ะ
ครับได้ครับเชิญครับ
ไปกันเลย เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะ พี่เกิกชัยก็พาพี่เอแล้วก็น้องๆ มาอยู่กันที่ถังเก็บน้ำมันปาล์มดิบแล้วนะคะเอาละค่ะหลังจากที่เราได้น้ำมันปาล์มดิบตรงนี้แล้ว
ครับ
ผ่านกระบวนการทุกอย่างแล้วเราไปทำใช้ประโยชน์อะไรต่อคะ
ครับถังน้ำมันปาล์มดิบนี้จะประมาณ10-20 ตัน
โอ้โห20 ตันเลยนะคะ
ฮะงั้นปกติแล้วก็จะส่งขายแต่ว่าที่เราใช้กันโดยทั่วไปก็คือที่เรารู้จักกันดีก็คือเรามาใช้ทำไบโอดีเซลด้วยซึ่งเราจะได้ดูกันต่อไป
ค่ะ โอ้โหสำคัญมากเลยนะคะถือว่าเป็นพลังงานทางเลือกใหม่ด้วย
ครับผม ครับ
เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้ก็ได้ทราบประโยชน์นะคะ ของผลปาล์มดิบๆแล้วนะคะ เมื่อผ่านกระบวนการจนกลายเป็นน้ำมันปาล์มดิบ ได้นำไปทำอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะนำไปขายหรือว่าจะทำเป็นน้ำมันไบโอดีเซลนั่นเองค่ะ